วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าสเก็ตกันเราเพิ่งได้มาใหม่ด้วย
อืม
มันดู
มีกี่ล้อคะ
นี่ สี่ล้อ
ข้างละสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
หนักมาก
อันนี้ เดี๋ยวหนูยิ้มจะมาสอนให้ทุกคนเล่นไหม
ใช่ค่ะเราจะ
โอเค เดี๋ยวไปดูหนูยิ้มเล่นกันก่อนนะคะ
โอ้ยนี่ไง
อ๋อมีไฟด้วยเหรอ
เนี่ย
เออ <laughs> นั่นไงที่เปิดไฟ <laughs> เออเจอไฟแล้ว <laughs> มีไฟด้วยนะคะ เมื่อกี้หนูยิ้มลืมรีวิว ว่ามันมีที่เปิดไฟด้วย
ตรงนี้มันยังไม่แบตหมด
อ๋อเปิดไฟได้ด้วยครับ
นี่ค่ะทุกคนเปิดไฟได้ด้วยค่ะคือเราคิดว่าแบบมันหมดนะคะแต่ว่า ก็คือไม่ใช่ค่ะแล้วก็ที่เปิดไฟอยู่ไหนตรงนี้ไม่ใช่นะคะตรงนี้เป็นล้อตรงแบบ อะไรนะ
ข้างหลังคือที่พับล้อ
ล้อหลังใช่
มันสามารถพับล้อข้างหลังได้ ข้างหน้าก็สามารถถอดได้ล้อเป็นรองเท้าปกติได้ใช่ไหม
แล้วก็จะมาเสียบ ที่สันเวอร์เลย เราจะเดินไป มันจะหนักได้ไหมอ่ะ
มันน่าจะเปลี่ยนทางได้นะครับ
โอ้ว้าว ค่ะ
ไปกลับมาจากตรงไหน
ทุกคนแต่ว่าถ้าแบบเดินปกติ
อ๋อบอกเคล็ดลับวิธีเล่น
แล้วเราจะลง แบบลง ถึงจะลงได้ก็คือเราต้องทำตัวนี้ไว้นะคะ ก็ไม่มีใครช่วยอะไร เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็ทำโอ้ว้าว
มันน่าจะเปลี่ยนทางได้นะครับไปกลับมาจากตรงไหน
ค่ะ ทุกคนแต่ว่าถ้าแบบเดินปกติ
อ๋อบอกเคล็ดลับวิธีเล่น
แล้วเราจะลง แบบลง ถึงจะลงได้ ก็คือเราต้องทำตัวนี้ตัวนี้ไว้นะคะ ก็ไม่มีใครช่วยอะไร เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็ทำ
มัน
เลย ดูที่ทุกคนไม่ต้องทำอะไรเลย ปึ๊บปึ๊บ มันเดินปกติแต่แค่แบบไม่ได้ปึ๊บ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 แล้วเราต้องทำอย่างนี้แทน ขา ก็คือแบบไห แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็เริ่มง่ายขึ้นเนี่ยก็เริ่มได้แล้ว แบบนี้แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปล่อยมันอยู่นิ่งๆและถ้าทุกคนจะหยุดอ่ะถ้าทุกคนจะหยุด ทุกคนจะหยุดปึ๊บมาใช่ไหมปึ๊บ หรือว่าจะเข้าในหรือเข้านอกก็ได้ ทั้งสองแบบ อย่างที่ทุกคนถนัดก็ได้ มันจะแบบง่าย มันจะเข้า ได้ อันนี้เราจะไม่ได้ไวแบบเวอร์ไปเวอร์นะคะ เพราะว่าก็ยังเล่นไม่ค่อยได้แต่ก็เริ่มได้แล้วนะคะ แต่คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ